เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ผม YUHMA ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกันนะฮะใน HonkaiStarRail ละ วันนี้ครับขออีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเกี่ยวกับม่านสงครามดวงดาวก็เนื่องจากความที่ว่า stage สุดท้ายเนี่ยเป็น stage อีกหนึ่ง stage ครับที่ผมสามารถเคลียร์ได้ทั้ง 9 wave นะฮะใน 3 turn ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมตระหนักได้ถึงตัวละครหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆในด่านนี้นะฮะนั่นก็คือ Himeko นั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตัวละครทดลองใช้ใน stage นี้จะเป็นตัวของซัมโปก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นความจริงที่ใน stage เนี่ยครับ Himeko เก่งมากๆด้วยอะไรครับด่านนี้มีชื่อว่าสลบลึกเพียง 1 วินาทีนะครับซึ่งเอฟเฟกของเขาก็คือเอฟเฟกทำลายล้างของตัวละครฝั่งเรานะครับเพิ่มขึ้น 100% และเมื่อตัวละครฝั่งเราทำลายจุดอ่อนของเป้าหมายตีจุดอ่อนแตกปุ๊บเป้าหมายนะครับจะฟื้นฟูแต้มจุดอ่อนขึ้นมาทันทีและเมื่อจุดอ่อนถูกทำลายเนี่ยครับก็จะทำให้ damage ต่อเนื่องที่เป้าหมายติดอยู่ณขณะนั้นถูกรับไปทันทีนะครับซึ่งจะทำเป็น damage เป็น 80% ของของเดิมทีนี้มันคือยังไงครับการที่ว่าตัวละครของเรานะครับอย่างเช่นซัมโปอย่างเช่น Himeko อะไรแบบนี้ครับเราจะเบรกศัตรูเสร็จปุ๊บศัตรูก็จะโดน damage แรงมากๆนะครับแล้วก็ตัวของ Himeko ที่มีความสามารถในการเล่นกับศัตรูที่เบรกอยู่แล้วครับศัตรูเบรกปุ๊บ Himeko จะใช้ Victory Rush ซัดศัตรูเสริมเข้าไปทันทีหลังจากเก็บแต้มครบ3แต้มแต่ว่านั่นคือจุดที่เด่นมากๆของด่านนี้ครับตรงที่ว่าทุก3 stage นะครับจะเป็นตัวของ DK Shadow ออกมาแล้วตัว DK Shadow เนี่ยครับเขามีจุดอ่อนอยู่แค่4 unit นะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนที่น้อยมากดังนั้น Himeko จะใช้2 unit ผมพูดผิดนะครับแค่2 unit เท่านั้นดังนั้น Himeko ที่ใช้ท่า Victory Rush นะครับจะปั่นแบบปั่นปึ๊บปั่นปึ๊บนะครับแล้วก็จุดอ่อนศัตรูจะเหลือ1 unit แล้วเราก็สามารถใช้ตัวละครอย่างแอสตาเซอร์วอลซัมโปตีแค่1 unit เพื่อทำการเบรกศัตรูได้แล้วก็จุดอ่อนจะถูกฟื้นฟูขึ้นมาทันทีแล้วศัตรูก็จะถูกเบรกซ้ำรัวๆนะครับเป็นยังไงฮะเดี๋ยวมาดูกันผมเล่นทีมนี้นะครับแล้วก็ใช้ auto ได้เลยแบบว่า Himeko เก่งจริงฮะโหมดนี้หมายถึงในด่านเนี้ยนะครับซึ่งก็ไปเริ่มกันเลยเอฟเฟกต์ทำลายล้างก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับเนี่ยผมเปิด auto เลยนะ นะฮะ Himeko ซัดไปแล้ว1รอบนะครับหลังจากนั้นครับซัมโปใช้ ultimate เบรกทุกตัวนะครับแล้วก็ล้มหมดเลย เนี่ยและ Himeko ก็ปั่นไปครึ่งหลอดแล้วฮะเดี๋ยวดูฝั่งเราตีนะ ตีแตกปุ๊บนะครับ Himeko ซ้ำ จุดอ่อนก็เหลือครึ่งคนละครึ่งหลอด เนี่ยแอสตาตีก็เบรก Himeko ก็ซัดไปอีกเหลือครึ่งหลอดนะครับ <laughs> เหลือแบบ1 unit 1 unit ตลอดเวลาตีปกติก็แตกแล้วฮะ เนี่ยแล้วก็ซัดไปเสร็จปุ๊บ ultimate ซ้ำแล้วศัตรูก็เบรก แล้วก็ซัดซ้ำ เห็นไหมฮะ แรงโคตรๆ <laughs> และแถมไม่ใช่ damage เบาๆนะครับเพราะว่ามันมี damage ของการทำลายล้างแล้วก็ damage เสริมที่ศัตรูถูก damage ทันทีด้วยนะครับมันเลยแบบ แรงโคตรๆแล้วก็เร็วโคตรๆด้วยเช่นกันนี่ก็เลยเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับสำหรับรอบนี้ ปึ๊บปั่นไปก่อนครึ่งหลอดแต่จริงๆอะครับเราเก็บ ultimate ของซัมโปไว้ใช้จังหวะที่สู้กับตัวของ DK ทั้ง2ตัวก็ได้นะเพราะว่า มันจะทำให้เราสามารถ ตีศัตรูได้ทันท่วงที คือด้วยความที่ตัว DK นะครับเขา speed สูงมากๆดังนั้นเราต้องอาศัยความที่ว่า ตัวละคร ฝั่งเรานะครับใช้ ultimate เพื่อเป็นการขัดเพื่อทำการเบรกศัตรูแล้วศัตรูจะถูก delay action ออกไป เนี่ยตัวละครอย่างซัมโปที่ เบรกได้ชัวร์ๆงั้นจริงๆแล้วใครก็ได้ครับ ผมอาจจะใช้คำผิดไปหน่อย จริงๆแล้วเราใช้ใครก็ได้นะครับในการเบรกทั้ง2ตัวนี้ก็คือหน่วง ultimate ไว้สัก1คนนะครับเพราะว่าศัตรูเขามีเกราะแค่2 unit ดังนั้นก็จะเบรกได้ไม่ยากเลย <laughs> เป็นด่านที่เพลินมากนะฮะแบบว่า Victory Rush จนหลอนไปหมด Himeko ดื่มกาแฟเยอะเกินนะฮะตอนนี้ <laughs> ดื่มจนแบบว่า จงดื่มอะฮะ แล้วเบรกทีหนึ่งก็คือ damage 50,000นะครับ เพราะว่า เขาโดน damage เผาไหม้ที่ติดจากการเบรกทันทีอะเลยแบบแรงจัดๆแล้วก็ยิ่งถ้าเล่นเป็น Himeko เอฟเฟกต์ทำลายล้างด้วยนะครับก็จะแรงกว่านี้ แต่ผมว่าไม่น่า work เท่าไหร่มั้งนะฮะ ปั่นรัวๆเลยฮะ โอ้ ปึ๊บปึ๊บ อ้าว <laughs> รัวเกิน ultimate ครับแล้วก็ โอเค ตัวซ้ายจบแล้วฮะ แล้วก็ ultimate ซัมโปปิดท้ายฮะนี่ ดังนั้นนะครับ stage นี้ถ้าสมมุติคุณผู้ชมมีซัมโปที่ปั้นมาแบบว่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างโหดๆนะครับแล้วก็มีตัวของ Himeko ด้วยนะจะเล่นสบายมากเลยหรือว่าใช้เป็นซัมโปที่ตัวทดลองเล่นก็ได้นะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยจริงๆไม่ต้องใช้แอสตาก็ได้นะผมลองมาเล่น MC ก็ได้เหมือนกันแล้วก็อาจจะค่อนข้าง safe กว่าด้วยตรงที่ว่า MC เขามีอายุให้นะครับแล้วก็สามารถดึง damage ให้ได้กลายเป็นว่าตัว DK ครับจะไม่ได้ตีตัวละครในทีมเราเลยตี MC คนเดียวแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเอาจริงๆแล้วอ่ะเขาก็ได้ตีแค่เฉพาะฮิตแรกครับเฉพาะจังหวะแรกเพราะหลังจากนั้นเขาจะถูกเบรกรัวๆแล้วก็ถูกหน่วง action ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะไม่มี turn ของเขาอีกเลยนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆเล่นใครก็ได้นะครับอย่างหยิบแอสตามาก็เพื่อทำให้ทีมของเรา speed เยอะขึ้นและการที่ speed เยอะขึ้นก็คือตัวละครของเรานะครับจะเร็วกว่าศัตรูเพราะว่าด่านนี้นะครับจำกัดให้เราเล่นแค่3 turn ดังนั้นถ้ามีแอสตามาก็จะช่วยให้ทั้งทีมมี speed เยอะขึ้นแล้วก็ได้เล่นบ่อยขึ้นและส่วนอีกคนก็เป็นใครก็ได้ครับซึ่งผมก็หยิบเป็นตัวของเซอร์วอลที่มีความสามารถในการเบรกศัตรูแล้วค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็ตัวของ DK Shadow เนี่ยก็เองก็แพ้สายฟ้าด้วยนะครับก็เลยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีมากๆดังนั้นทีมนี้ก็ค่อนข้างจะทำได้ถ้าสมมุติว่ามีไม่มีถ้าสมมุติว่ามี Himeko นะครับแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะลำบากกว่านี้หน่อยแต่ว่าถ้าพูดถึงกรณีที่ maximize item นะครับ maximize wave เฉยๆเนี่ยก็แค่6 wave ใน3 stage ผมว่าไม่ได้ลำบากเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะไม่มี Himeko ก็ตามอย่างทีมนี้เองก็น่าจะไปไหวนะคิดว่านะฮะประมาณนี้แล้วกันโอเคก็ สำหรับHonkaiStarRail ในวันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ HonkaiStarRail แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดี ราตรีไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?